อ่ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของทางช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะจ้ะมื้อนี้เฮาเดินทางมาอยู่ตลาดเสเนาะค่ะเนาะอยู่ตลาดเสมื้อนี้มาซื้อกับข้าวกับไอ้ช่องน้องนัดนายนัดเนาะค่ะเนาะนายนัด
นายนัดลูกอีสาน
อ่าฝากช่องฝากช่อง
ฝากช่องนำเด้อค่ะ นายนัดลูกอีสานค่ะ
จ้ะจะมีเด็กน้อยอ้วนเพิ่นว่า เวลาเพิ่นเฮ็ด
อ้วนๆสองคนตรูตรู
เวลาเพิ่นเฮ็ดคลิปเพิ่นสิว่ามากินข้าวกับคนอ้วนเด้อพี่น้องเพิ่นสิมักวาจั่งซี้ล่ะอ่าไปไปทั่วตลาดนำกันหาเทียมมีแม่ค้าเพิ่นได้โตเด็ดเด็ดเอ้าเมื่อกี้นี่เห็นพอนายนัดยกป้ายขึ้น เป็นตัวเลข
สองแปด
ตัวใดก่อ
สองแปด
สองแปดนั่นเห็นบ่ข่อยว่าแล้วบ่แม่นแม่นแล้วบ่สองแปด
ถ้าเป็นเสือแต่ก่อนเราเฮ็ดเลขอยู่เด้บัดที่นี้
บ่เราคือบ่เฮ็ดให้นะ
เออเราก็เลยเซาเฮ็ดเราเราได้
แล้วเฮ็ดละ รัฐบาลไทยบ่
ป้าเว้าเอ้อแม่นแม่นแม่นเราเราได้จุดธูปบอกเพิ่นว่าถ้าเพิ่นถือสามตัวตรงๆสิบงวดติดเพิ่นสิเซาเฮ็ด
บ่
เพิ่นก็เลยเซา
วันนี้เราถือกติ
ถือ
โอ้ไข่มดแดงคือตรงดีแท้พี่น้อง
อ๋อ
เบิ่งแหน่พี่น้องเอฟ
บาทห้าสิบบาท
ซีค่ะ เบิ่งไข่มดแดงป้า
สี่ก้อนบ่เนี่ย
ห้าสิบบาท
สวัสดีค่ะ
จ้ะเดี๋ยวให้ย่างเลาะเบิ่งซะก่อนเด้อแม่เด้อของก็มาฮอดจ้ะเนี่ยเราขาย
โอ้ยสาม
ป้าดมีแต่แนวเป็นตาแซ่บ
บาทแก้วมาก่อน
เดี๋ยวข่อยไปสั่งตำปลาก่อนจานโก้เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินตำปลาตอนนี้ตลาด มาทัวร์ตลาดพี่น้องตลาดตลาด โอ้ดอกไม้ดอกบัวสิได้ซื้อดอกไม้เอาบ่เฮาเอาตัวมือ
รอก่อนก็ได้
มื้อนี้วันพระเออเลาะก่อนมันสิบ่หมดก่อนบ่
โอ้โหหลาย
วันนี้วันพระนะ
หลายหลายหลาย
เอาร้านตำบักหุ่งไปทางใดหมด
มาอยู่บ่เหมือนนั่นเด้ร้านตะวัน
เอานั่นน่ะ กินตำปลานำหาตำบักหุ่งพี่น้องนำหาตำบักหุ่งให้จานโก้จานโก้ว่าอยากกินตำบักตำปลาว่าซั่นว่าโอ้ลอตเตอรี่เขาเจ้าอยู่ทางนี้รางวัลที่หนึ่งพี่น้อง อันนี้เป็นตลาดเสเด้อพี่น้องเด้อตลาดแลงของเขาเจ้ามื้อนี้ฝนตก ฝนตกก่อนที่สิมานี่ล่ะ
เดี๋ยวยามาเป็นนี่ได้ยา
ใส่เอาเงินอยู่ไสล่ะ
เออเดี๋ยวข้อยจะเอาให้
เออเออเดี๋ยวข่อยสิสั่งเพิ่นอ่าปลาก็มี แม่อีแม่มีฮอดขัวจีซ้อนบ่ค่ะเนี่ย จานละจักบาทละจ้ะ ป๊าดโธ่พี่น้อง เจ้าไปยำเองบ่ บ่ โอ้ใส่เสียง ป๊าดอีพ่ออีแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ตลาดเสลภูมิอันนี้คือขัวจีซ้อนเด้อพี่น้องเด้อเขาเจ้าเอิ้นราชคฤห์
ร้านพี่จำปี
ร้านชื่อวางใดก่อนจ้า
คุณยายจำปี
เจ๊จำปีเด้อค่ะเด้อ ห้าสิบบาท อันนี้เฮ็ดเองไปไปไปไต่เองแม่นบ่จ้ะใส่เสียงเองแม่ใจให้เนี่ยห้าสิบบาท เอาอันนึงค่ะ พี่น้องมาเบิ่งแหน่ป๊าดได้หลายคัก อุ้ยเติมอีกแล้วพี่น้องยังมีการเติมอีก
พี่น้องเฮาเลยนี่พี่ปีนะ
บ่โอ
เออพี่น้อง้เฮา
ย พี่น้องมากอะขายอยู่นี่ตลอดแม่นบ่ค่ะ
บ่จ้ะมันบ่มันบ่มีที่ประจำนะคะ
บ่
ก็ก็อยู่โต้รุ่งอยู่วันจันทร์ก็
อืม
ออมออมแอมแอม
ไปวันจันทร์
ออมออมแอมแอมโอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องห้าสิบบาทเด้นี่
แอมแถวนี้ล่ะ
หาเองพร้อมบ่แม่นว่าไปได้มาสดๆเลยแม่นบ่ค่ะ
จ้า
ป้า
เว้ยพอดี
จะเอามาให้
แล้วจะเอามาให้เลยี่
พ น้องพี่น้องห้าสิบบาทพี่น้อง ป้าดได้หลายคัก เดี๋ยวเอาจ่ายมันไป
เราบ่มีเงินทอนแล้วจะเอามาให้เราดอก
เต้เอาเอาเอาเดี๋ยวไปเอาตำบักหุ่งก่อนท่าน
นี่เด็กตำหุ่งนี่เจ้านี่ นี่มาเอาเจ้านี่ตำหุ่งนี่คุณพ่อเราไปส่งแล้วไปเอาของบ่ค่ะ
ใช่ เอาคนละหา เนี่ยสิได้กินอีกว่าล่ะ
กิน
ตำปลาร้านใดเฮ้
บ้านเราใกล้ๆนี่บ้านดงเนาะ
อยู่ไสเฮ้อตำปลา มีร้านเดียวหนึงบ่ที่นี่
เออร้านร้านเดียวเลย มื้อนี้วันอาทิตย์
มื้อนี้มาซื้อตำปลาตำปลาไปให้จานโก้แล้วก็ได้ขัวจีซ้อนไปกินกับข้าวพี่น้องเบิ่งแหน่ห้าสิบบาทพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจตู่ซิมเอาซิมแม่ซิมแม่
ร้านเจ๊สี
เออ สดอีหลี
เอาเราไปเอาซุมื้อ
อืมเราไต่เองนี่พี่น้องนี่เพิ่นไต่เองนี่ค่ะเนี่ย
ได้เองอันมันเปิดไฟไหม
บ่
เปิดไฟแล้วก็เอาเอาเตียงเอาเอาแผงเงินอยู่ที่
เออแซ่บแซ่บ อืม เอา เพชรใจสิได้กินตำปลาบัดนี้
เพื่อที่รู้เดี๋ยวเราก็ว่าเราไปเอาของ
ข่อยเลยกินยำพุ่นเด้ข่อยซื้อไปเฮาไปซื้อกับข้าวปะ พุ่นกับข้าวไทยๆกินกับข้าวเจ้าปะ ยัง หุงข้าวเจ้าพี่น้องอุ้ย กี่ซ้อนห้าสิบบาทไต่เองพี่น้องโอ้ยสะแม่นสะอ่อน บ้านข่อยบ่นเป็นร้อยพุ่นบ่ยายนี่ อ้าวสวัสดีค่ะเสีย สวัสดี เอฟ ซี เนี่ยแม่ล่ะ
เบียร์ได้ครึ่งได้ครึ่งแสน
ป๊าด
ศูนย์เก้าไง
ศูนย์เก้าได้เครื่องแสนอีกแล้ว
จ้า
ตัวเก่าไม่มีคนเอาอีกเหมือนเดิม
ฟันแล้วว่าสิฟ้า
แม่นบ่ค่ะ
ของนี่เขาเลยสิก่อนสี่โมง
ตัวเก่าตัวเก่าขายหมดแต่
เอามาสันเสื้ออีพ่อนี่สี่เก้าสี่นี่คือศูนย์เก้า
มันมีในใจ
โอ้
สี่เอามา
โอ้ระหว่างระหว่างสั่นบ่ระหว่างตัวใดก่อน
ฝันเลยขี่สร้างก็ฝันเห็นสร้าง
เจ้าบ่ฟัน
จ้า
เจ้าฟัน
งวดนี้เลขติดเก้าได้เจ๊ตู่พารวย
ถือรางวัลที่หนึ่ง แม่น
แม่นบ่ค่ะ
ฝันคู่นี่เด้
เลขยังติดเก้าอีกครับ
ติดเก้าอีกแม่นบ่ค่ะ
มีเท่าไหร่
แม่น
อันนั้นจ่ายแล้วนะพ่อ
มาลงกับผม อันนี้สอง
เลขติดเก้า
ฝันว่าอีแม่ได้ขี่ช้าง
ใบเอาใบหนึ่งบ่ล่ะ
แม่นขี่แล้วก็ลงมาแต่ว่างวดงวดนี้ฝันว่า
นี่ล่ะก็ยังว่าจะ
ขี่แล้ว
ถ้ามี
ฝันว่า
ก็ลง
โอกาสก็เอาเก้าตัวกลับไปนำ
ขี่
อืม
ที่เจ้าของเป็นสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
รถมอเตอร์ไซค์เจ้าของหนึ่งสี่เจ็ด ขี่มาบ้านว่าสิไปอุบล
เออแม่นสร้างแม่นเก้าบ่
เก้าเป็นเก้าจังได
เออ
ว่าสิไปอุบลบัดนี้
ก็ช้างเป็นเก้า
สี่เก้าเก้าสี่บ่
มันน่ะขี่ไปน้ำดงน้ำปลาขี่
แม่น
อืม
ไปน้ำดงน้ำปลาไปบัดนี้
เอา
สองร้อยอันนั้นจ่ายแล้ว
อัน ฉันมีโอกาสก็ให้เอาตัวกลับไว้เพราะว่ามันคือเด็กฝันดี
อืม
นี่เราสิไปซื้ออันในอันนั้นกลับเอา
อยู่น่ะ
ซื้อ เออ นั่นจังว่ากัน
เจ้าของเป็นสี่ดิก็ได้เก้าหา
เพิ่นอยากได้อายุปู่ย่านปู่สายย่าน
นี่นี่เด้นี่เด้สี่
ปูใส่
มันบ่ม
เก้าค่ะเนี่ย
ยันนั่นี
ปูได้เกาะ
ใส่ยันนั่นบ่มี
ตอนแรกมันคือได้เพิ่นเป็นผู้หญิงเพิ่นไปขี่ช้างเนาะ
อืม
นี่อีพ่อ
นั่น
ช้างก็บ่ได้
จำไว้เด้อค่ะ
เด้สี่เก้าคือมี
ตก
มัน
อยู่น่ะ
เฮ้ยเพิ่งว่าเบิ่งคน
เห็นไหม
สี่เก้าเก้าสี่คือมีอยู่คือบ่เอา
งวดงวดเลขออกเก้าเก้ามีผู้หญิงฝันพอขายลอตเตอรี่
นี่เด้ได้แล้วศูนย์เก้าสี่
อืม
ว่าข้อยฝันว่าอั่นข้อยเห็นช้างเป็นฝูงงามงามช้างน่ะเป็นเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์มันเว้าดูหลาย
เพิ่มรักเก้า
มึงฝันเห็นงูมึงจะถือบ่อีบ้ามึงฝันเห็นช้างคนเว้าพื้นหัวมึงมันก็เลยบ่ถือมันด่าว่าซั่น
แต่ว่ามันมันมันเกี่ยวกันเด้พ่อ
บัดเลขออกมาเก้าเก้า
เขาสิซื้อเก้า
มือมือปูมือปูเสียนั่นหนูบ่ทันได้ไปหนูถือกับเพิ่นเด้หนูถือฝาโลงปูเด้สามสิบบาท
เก้าศูนย์ ผู้ใดเสียจ้ะ
บัดนี้ปูใส่ยัน
อืม
บัดนี้อัน
คือยันมาตา
บัดนี้บ่ได้ไปกราบเพิ่นจักเทื่อว่าปู่ให้ลูกให้หลานมีโชคเด้อลูกหลานสิไปกราบดอกก็เลยถือเลขสามพันซื้อในเว็บว่าซื้อในระดับเพิ่นว่า
เออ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 
บัดนี้ฝันขี่รถเจ้าของอันหนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าเลขรถเจ้าของนั่นไปนำหาเพิ่นไปก็บ่เห็นไปถามหา
สิไล่
แสดงว่าฝันแม่น
เอาแม่นฝันไปหาให้กราบเพิ่นเอาบัดนี้ฝันไม่ได้เด้ที่ฝันว่าได้ขี่ช้างแหม
มันธรรมดาเด้
เด้อ เก้า
อืม
เก้าเก้าอะไรที่หมดเลยมีเก้าที่อย่างของเจ้าก็ฝัน
จะว่าบอกเพิ่นถ้ามีโอกาสให้กลับไว้ได้แต่เก่า
เก้าสี่สี่เก้า
แม่นแล้วเป็นผู้หญิงเด้แล้วขี่ช้าง
พอได้เก้าสี่แล้วก็ศูนย์
ขี่ช้างสิได้เงินอยู่แล้วล่ะ ช้างเป็นสัตว์ที่มีสัตว์ใหญ่
เจ้าอย่าลืมเด้อ
เด้อมันดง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 เด้อมันดง
ปิดซอยเลี้ยงอย่าลืมเอิ้นเจ๊ตู่เด้อล่ะ
ให้พี่ตู่ไปทายถ้ำให้ได้ล่ะ
เอาได้หลายปานใดก่อเครื่องแสนว่าติคือเครื่องล้าน
ได้ใต้ดินได้ใต้ดินจ้า
เอานี่เด้สี่เก้านี่อีพ่ออีแม่
เอาแม่เจ้า
ศูนย์สี่เก้า
เอาแม่เอาน้ำเพิ่นแม่หาเตียดวงได้คือเพิ่น
หัว เอาเอาเอาตัวนี้เอาอีพ่อใบเดียวได้ปะนี่
เพิ่นซื้อเมื่อกี้
ได้จ้ะเนี่ย
เอาใบเดียวเอาใบเดียว
เพิ่นซื้อศูนย์สี่เก้าเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ
อ๋อแท่งเก้าตรงๆอยู่ได้หมด
บ่
เรามาเก้ายกด้วยกัน
ก็เจ้าออกคลิปเจ๊ตู่ไปเจ้าก็บอกว่าเลขมันมีเก้าเนาะ
จ้ะ
แล้วป้า
นี่เด็กเก้าสี่
แม่ค้า ผู้เมื่อกี้นี่เพิ่นเป็นแม่ค้าอยู่นี่บ่
เอาแล้วเป็นไหมค่ะอยู่โรงเรียนศรีอรุณ
โอ้บ่เราได้เราได้เราฝันได้ขี่ช้างเราเป็นคนฝันแม่นพี่น้อง อ่าเจ้ผู้เสียสีชมีพู
ฝันด ฝันเกี่ยวกับช้างมันเป็นมงคล
แม่นเพิ่นเป็นสัตว์
ถ้าฝันว่าได้ขี่ช้างแล้วเห็นฝูงช้างได้ลงเรือจับปลาได้กินเนื้อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่รู้บ้านเลขที่บ่มีผิด
บ่
ถ้าบ่ตรงกันโตด
เอาอันนี้อีพ่อส่งใบเอาเอาอันใดนี่
อืม
นี่สี่อันนี้ได้สี่เก้าแล้วเก้าสี่ไปนี่
โอ้ยเอาตัวนี้แหละเนาะเฮ้อ
อืม
บ่ผิดหวังแหม
ตัวนี้บ่ เอาซะเอาใบเดียวพ่อ
เอาบ่ผิดหวังจังว่าเบิ่งแหน่
อย่างละใบ
โอ้ย ในเลขว่าจิตูดูเลขไม่ผิดหวัง
งวดนี้ เออปาด
ออกหน้าหลังก็ได้
คนละใบบ่
แมนแมนสี่เก้าสี่
จิตูแล้วเป็นนั่นแล้วเป็นเลือทายท่อมผมทายท่อมนี่น่ะ
มัน มันซื้อบ่ได้ ซื้อไม่ได้ ถ้าซื้อนี่คือ
ดู ถ่ายดูหน้าคนเสี่ยงโชคดูคนเฮงในรอบต่อไป
นี่บ่
นี่ค่ะรางวัลที่หนึ่งนะคะงวดหน้าจะเป็นของหนู
ยกโบยกโป้ใจเนี่ยยกโป้ใจเนี่ย ยูทูบเบิ่งก็ไปเบิ่งเด้อ
เบิ่งเล่านำแหน่เด้อเล่าส่องหยังก่อ
อันได้นัดลูกอีสานค่ะ
ช่อง YouTube
ขอไปเบิ่งน้ำในเด้ออีพ่อติดติดตามให้เด้อ
นายนัดลูกอีสาน อาเจ้าคือบ่ถ่ายคลิป เออ นี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งตัวเลข ไอ้เจ้เจ้เราอยู่บ้านใดก็ฮึเราฝัน
บ้านดงเฮานี่แหล้วพี่น้องเฮานี่หั่น
บ่เรา บ่ที่เราฝันได้เลขแหม
อืมหน้าโรงเรียนอันบ้านดง
ปาด หน้าโรงเรียนบ้านดง
ไอ้พ่อ
ปาด